สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ช่องTHA Internews นั้นเคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเตรียมที่จะมีการออกกฎหมายบังคับให้ โรงเรียนของรัฐนั้นแต่งชุดนักเรียนนะครับเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำของนักเรียนของครอบครัวแต่ละครอบครัวเนื่องจากว่าชุดนักเรียนนั้นทำให้ทุกคนนั้นแต่งกายเหมือนกันนะครับไม่ต้องเป็นการแข่งขันทางด้านแฟชั่น รวมถึงที่จะให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ความหมายของเพลงชาติฝรั่งเศสนะครับว่ามันมีความหมายอย่างไรล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่านโยบายของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงในการให้สถานศึกษาของรัฐ100แห่งทดลองการสวมเครื่องแบบนักเรียนนั้นแม้ว่าผู้บริหารของโรงเรียนแต่ละแห่งสามารถกำหนดแนวทางของเครื่องแบบได้เองอย่างไรก็ตามรัฐบาลฝรั่งเศสนั้นเสนอแนะการสวมเสื้อแขนยาวหรือสเวตเตอร์สีน้ำเงินกับกางเกงขายาวสีเทาเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ทั้งนี้เอ็มมานูเอลมาครงได้ออกมาบอกว่าเครื่องแบบนักเรียนสามารถลดความไม่เท่าเทียมหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำระหว่างครอบครัวได้ขณะเดียวกันนั้นเครื่องแบบนักเรียนคือการกำหนดแนวทางที่เป็นเงื่อนไขของการเคารพและการให้เกียรติซึ่งกันและกันสำหรับโครงการนำร่องการสวมเครื่องแบบนักเรียนสถานศึกษาสามารถเข้าร่วมได้ตามความสมัครใจหากทดลองว่าได้ผลดีจะมีการบัญญัติเป็นกฎหมายและบังคับใช้ในระดับเดียวกันสำหรับสถานศึกษาของรัฐทั่วประเทศในปี 2569 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่เอ็มมานูเอลมาครงนั้นจะดำรงตำแหน่งผู้นำของฝรั่งเศสก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี 2570 และจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสที่นักเรียนในโรงเรียนของรัฐนั้นจะต้องสวมเครื่องแบบครับ นอกจากนี้ผู้นำฝรั่งเศสนั้นกล่าวถึงแผนการให้นักเรียนแต่ละระดับการศึกษาเรียนรู้และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อความหมายของเพลงลามาเซเยสนะครับซึ่งเป็นเพลงชาติของฝรั่งเศสและการกำหนดให้วรรณกรรมภาพยนตร์และการละครนั้นเป็นวิชาบังคับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2568 โดยเอ็มมานูเอลมาครงเชื่อว่าเป็นวิชาที่จะสามารถสร้างความมั่นใจฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะและการศึกษาเนื้อหาที่มีคุณค่าเกี่ยวกับความเป็นฝรั่งเศสนะครับ เรื่องราวนี้ก็ตอนนี้กลายเป็นจุดสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นฝรั่งเศสไม่เคยบังคับแต่งชุดนักศึกษาหรือว่าเครื่องแบบนักศึกษานะครับแต่ว่าตอนนี้พวกเขานั้นจะมีการดำเนินการบังคับให้มีการแต่งเครื่องแบบนักศึกษาเครื่องแบบนักเรียนในโรงเรียนของรัฐกว่า100แห่งด้วยกันก็ต้องรอดูปฏิกิริยานะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในฝรั่งเศสนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ